สวัสดีทุกคนค่ะ มาต่อกันเลยค่ะ ราศีเมษธาตุไฟนะคะ กับ สี่คำถามช่วยพัฒนาความรักนะคะ ขอบคุณที่ติดตามอาจารย์ยุ้ยนะคะ มีความสุขมีความหวังมีกำลังใจนะคะ สุขภาพ แข็งแรงกันทุกท่านนะคะหมั่นเพียรออกกำลังกายและหมั่นเพียรสวดมนต์ถือศีลภาวนา กายจิตเข้มแข็งนะคะ จิตเข้มแข็งอยู่ในกายที่แข็งแรงนะคะ อาจารย์ยุ้ยจะวางไพ่แล้วมาอ่านพร้อมกันนะคะ สี่คำถามนะคำถามแรกก็มารู้จักตัวตน ของตนเองก่อนนะคะ ชาวราศีเมษธาตุไฟค่ะ ตัวตนมารู้จักตัวตนของชาวราศีเมษธาตุไฟนะคะ ก็เป็น นักเดินทางนะคะทำมาค้าขายนะอีกถิ่นที่หนึ่งก็มีบุตรหลานบริวารมากมาย เป็นคน นิ่งเฉยนะคะ ชอบดูสถานการณ์ของ ญาติมิตรบริวารคนที่แวดล้อมนะคะ ก็ เป็นบุคคลที่เป็นคนหล่อคนสวยนะคะ ก็ไปพบรักกับคนทางไกล นะ อ่า รักสบายนะอืมก็ไปพบรักกับคนทางไกลนะเป็นคนรักเด็กนะคะ อ่ะรู้จักตัวตนแล้วก็ไปรู้จักว่า ชาวราศีเมษธาตุไฟจะรู้จักกับอีกฝ่ายหนึ่งได้อย่างไร อีกฝ่ายหนึ่งเขาก็คือเพื่อนนะ เพื่อนจากหนทางไกลนะ เป็นเพื่อนรักนะ มีเสน่ห์น่าหลงไหล การเงินนี้ก็ หาได้มาจากการเป็นนักวางแผนนะ มีเสน่ห์น่าหลงไหลให้ลุ่มหลง มีจริต หลายร้อยเล่มเกวียนล้นทะลักถลนมานอกล้อเกวียนเลยนะ เขาก็งานเงินติดขัดหมุนเงินไปรักสบายนะ เป็น คุณหญิงคุณนายคุณชายรักสบายก็เขาก็ได้คู่เป็นเศรษฐีเป็น คนต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลนะ ไปดูต่อค่ะว่าเขาหรือเธอคิดอย่างไรกับชาวราศีเมษนะเราก็คิดว่าเงินนะมีไหมนะมีการเงินมั่นคงไหม Temperance นี่ก็คือเป็นชาวต่างชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลที่ มีชีพจรลงเท้านะเป็นชาวต่างชาติที่ทำมาหากินนอกถิ่นเกิดแล้วการเงินนะ มีความมั่นคงไหมไม่มั่นคงเลยนะถ้าหวังว่า จะได้ลาภลอยฟลุกๆนะเป็นของขวัญของรางวัลที่ถูกใจนำมาให้เขานะคะเขาก็ จบสิ้นกันไปนะเพราะว่าเขา ปรารถนาในเรื่องของการเงินนะติดต่อนี้ก็ต้อง คุยกันนะเงินมีไหมเงินนำหน้ามาก่อนนะ ก็จะ ได้สนับสนุนเขา ในเรื่องของกรรมอาชีพนะ Wheel of Fortune รู้จักเขาเมื่อสามสิบปีที่แล้วจำไม่ได้หรอกเนาะพอสามสิบปีต่อมานี้เขาก็ได้คู่เป็น พ่อไม้แม่ไม้นะมาสนับสนุนกรรมอาชีพเสาในเรือนกรรมอาชีพ เขาก็ได้พบกับพ่อไม้แม่ไม้ผ่านการหย่าร้างมาเป็นมรดกตกทอดเขาก็ได้ของเก่าแก่ของมีตำหนิมาสนับสนุนกรรมการงานอาชีพงานนั้นก็ได้ ทำงานเก่าแก่นะ Wheel of Fortune กงล้อวัฏจักรชีวิตหมุนเวียนเปลี่ยนไปเขาก็ได้คู่มีตำหนิ แล้วเราจะแก้ไขปัญหานี้ได้อย่างไรนะเขา รักชอบในการเงินนะคนต่างชาตินี้ต้องมีการเงินมั่นคงนะมีหลักทรัพย์รถหลักทรัพย์รถบ้านที่ดินให้กับเขาได้ จะแก้ไขได้อย่างไรก็เหลือเพียงความรักเงียบๆนะเพราะว่าไปเจอคนที่รักสบายเป็นคุณหญิงคุณนายคุณชายแลกเปลี่ยนเบอร์โทรกันก็ขอรู้หน่อยว่าการเงินนะ มีความมั่นคงตั้งแต่แรกเริ่มรู้จักกันไหมก็ถ้าไม่มีก็จบสิ้นกันไปนะก็บล็อกไป นะไปเจอคู่ที่ขัดแย้งกันในเรื่องของการเงินไปเจอคน บูชาเงินมากเลยนะเป็นคนที่ไม่ให้ใครหยิบยืมเงินนะมีแต่เขาจะไปหยิบยืมเงินคนอื่นนะ เราชาวคนแดนไกลจากชาติต่างแดนต่างถิ่นแดนไกลก็ไปขยันหานะเพราะมีพลังในการขยันหาการเงินรายได้ก็มีเศรษฐีเองจากการ เก็บออมรู้คุณค่าทุกบาททุกสตางค์ที่ได้มาจากการใช้ชีวิตนอกถิ่นเกิดนะก็หลงเหลือไว้แต่การเป็นชาวส่องเขานะนะ